ในขณะที่สื่อออนไลน์หรือว่าสำนักข่าวออนไลน์เกิดขึ้นมากในปัจจุบันนะคะ ก็มีการถามหาถึงการรายงานข่าวที่มีคุณภาพนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการรายงานสดที่เรียกกันว่าการไลฟ์และแม้กระทั่งการทำคลิปข่าวนะคะ สกู๊ปข่าวที่เกิดขึ้นในสื่อออนไลน์ว่าจะทำอย่างไรให้คนที่ติดตามข่าวเนี่ยค่ะสามารถที่ติดตามข่าวที่มีคุณภาพได้นะคะ TheReporters ร่วมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะ เราชวนผู้ที่มีความเชี่ยวชาญหรือว่าผู้บริหารสื่อหรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในวงการสื่อมาร่วมกันพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนเพื่อที่จะเรียนรู้ถึงการรายงานข่าวนะคะในออนไลน์ที่มีคุณภาพนะคะ เราเรียกหลักสูตรนี้ว่าสื่อออนไลน์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะซึ่งวันนี้เราจะเริ่มพูดคุยกันในเรื่องของการรายงานสดแบบสื่อออนไลน์ และคนที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ คุณนภจักรอัตนนท์นะคะบรรณาธิการบริหารจาก Workpoint Today ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่แยมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอม
ดีใจได้เจอพี่แยม
ค่ะ
เนาะ
นะคะ
ในสถานที่ที่ไม่กันดารบ้าง
ดูดีนะคะ สถานที่เราในการพูดคุยกันในวันนี้นะคะ
ใช่
แล้วก็ดูเป็นทางการนิดนึงนะคะ แต่จริงๆอยากจะชวนเอ็มมาคุยนะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะ ว่าคุณนภจักรอัตนนท์ต้องเรียกอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เป็นบรรณาธิการบริหาร Workpoint Today ซึ่งก็เป็นสื่อออนไลน์นะคะ พี่แยมฐปณีย์ เอียดศรีไชยตอนนี้ก็อาจจะในนามในนามของอะไรก็ได้นะคะ ใน TheReporters ซึ่งเป็นสื่อออนไลน์เหมือนกัน แต่จะบอกว่านะคะ ทั้งเอมแล้วก็พี่แยมเนี่ยเริ่มทำงานมาก็ไล่ๆกันนะคะ
พี่ก่อน
พี่ก่อน
พี่ก่อนเถอะพี่เป็นปูชนียบุคคลในวงการ นำกุรีทางให้น้องๆรุ่นผม เยอะเป็นสิบปี แต่ว่าผมได้มีโอกาสได้ไปทำงาน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใกล้เคียงกันก็คือได้มีโอกาสได้ไปทำงาน
ยุคเดียวกัน
ยุคเดียวกันอยู่อยู่สักสิบปีเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
แบบว่าช่วงทำข่าวการชุมนุมทำลงพื้นที่เครื่องบินตกอะไรพวกนี้
ใช่ รวมถึงเหตุการณ์ที่กัมพูชานี่เราก็
อ่าใช่
ลุยไปด้วยกันนะคะ
ใช่
ซึ่งตอนนั้นเอมทำงานอยู่ทีวีนะคะเป็นนักข่าวทีวี
ใช่
พี่ก็เป็นทีวี
อืม
เมื่อสิบปีก่อนนะคะ เราสองคนเป็นนักข่าวทีวี แต่ปัจจุบันเราเป็นทั้งนักข่าวออนไลน์นะอาจจะเป็นผู้บริหารสื่อออนไลน์ด้วยในในอีกฐานะหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมันก็เรียกว่าเปลี่ยนไปเลย
ใช่
สำหรับเอมนี่ก็คือเปลี่ยนเวไปเลยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่เปลี่ยนทุกอย่างเลยเปลี่ยนวิธีคิดแต่ว่าอธิบายแบบว่าหนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะเมื่อกี้พี่แยมพูดเกริ่นมานิดนึงว่าหลักหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยคืออย่างเอ็มเนี่ยความจริงเรียนมีโอกาสเรียนเกี่ยวกับสื่อคือตอนเรียนปริญญาโท
อืม
แล้วพอเข้าไปปุ๊บเขาจะให้เลือกเลยว่าจะเรียน broadcast หรือว่าเรียน printing เขาจะแบ่งคนสมมติมีร้อยคนนักเรียนอ้าวเลือกเลยคุณ
อืม
printing หรือ broadcast ใช่ไหม printing ก็คืออ่ะหนังสือพิมพ์นิตยสารเขียนเน้นเขียนเป็นหลัก broadcast ก็คือฝั่งฝั่ง podcast ฝั่งทีวี YouTube วิดีโอต่างๆคือคือสื่อที่เอาไว้เสพทั้งแบบเป็นวิดีโออะเราเห็นด้วยการไลฟ์นี่ก็คือ broadcast เพราะฉะนั้นถามว่า ทีวีมาออนไลน์เนี่ยมันมีส่วนที่ส่วนที่ต่อเนื่องกันกับส่วนที่แตกต่าง ส่วนที่ต่อเนื่องก็คือมันเป็นหลัก broadcast เหมือนเดิม เรายังต้องใช้ทักษะเหมือนเดิมที่เอ็มตอนนั้นที่ลงพื้นที่แล้วก็เป็นนักข่าวตัวกระต๊อกรายงานผิดรายงานถูกบ้างเนี่ยแต่อย่างตอนนั้นเราก็ได้ฝึกในการออกเสียงในการในการไลฟ์ยาวๆ ในการพูดชื่อคนในการอะไรก็ตามเนี่ยอันนั้นเราก็ได้ฝึกอันนี้คือหลักของ broadcast ซึ่งมันก็ส่งต่อมาจนถึงโลกออนไลน์เนี่ยแม้ว่ามันจะเปลี่ยนจากทีวีมาเป็นมือถือ แต่ว่าวิชาชีพทักษะในการทำงาน broadcast เนี่ยยังอยู่ ก็คือว่าเราก็ยังต้องรายงานต้องออกเสียง เวลารายงานข่าวนี้เราต้องลงเสียงแบบนึง รายงานอีกข่าวนี้ก็ต้องลงเสียงอีกแบบนึงนะพี่แยมก็ วิชาพวกนี้เรามีมาตั้งแต่แบบแต่ไหนแต่ไรถูกไหมฮะแต่ทีเนี้ยสิ่งที่แตกต่างระหว่างทีวีกับออนไลน์มันก็มีหลายอย่าง อย่างเช่นว่าออนไลน์เนี่ยวิธีการวัดจำนวนคนดูอันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะ พวกเราทำข่าวเราก็อยากสร้าง Impact อยากสร้างความเปลี่ยนแปลงให้สังคมอยากทำข่าวให้คนเห็นน่ะหรือแม้กระทั่งเรื่ององค์กรเขาก็อยากมันก็ต้องมีเรตติ้งถูกไหมซึ่งเดิมในทีวีเนี่ยวิธีการวัดมันก็จะเป็นเรตติ้งก็คือจำนวนคนดูอย่างเดียวเลย ทีนี้ออนไลน์มันก็จะซับซ้อนกว่า มันก็จะมีทั้งยอดวิว ยอดแชร์ ยอดไลค์ exposure sentimental คนดูแล้วชอบไม่ชอบ มีเรื่อง <coughs> target audience ตรงไม่ตรง meta เยอะแยะไปหมดเลย ซึ่งอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่แตกต่างที่เราก็ต้องมาศึกษาเรียนรู้ ฮะ
ค่ะ ตรงนี้แหละที่อยากจะชวนทางเอ็มมาคุย เพราะว่าอย่าง TheReporters นะคะกับ Workpoint Today ปัจจุบันถ้าคุณผู้ชมไปดูในในหน้าจอในหน้าเพจนะคะก็จะเห็นลักษณะสไตล์ของการรายงานข่าวนะคะอย่าง The Reporter เราก็จะเน้นเรื่องของการไลฟ์นะคะแต่พี่ก็จะมีลักษณะของการทำคลิปข่าวที่เป็นสกู๊ปที่ให้น้องผู้นักข่าวเนี่ยไปยืนรายงานข่าว เรียกว่าเหมือนเปิดหน้ารายงานเหมือนทีวีนะตัดต่อมีการปล่อยเสียงสัมภาษณ์แหล่งข่าวออกมาในลักษณะของสกู๊ปทีวีซึ่งทาง Workpoint ก็จะมีลักษณะนี้เหมือนกันรวมถึงการทำคลิปที่เป็นลักษณะการใส่ข้อความหรือการใช้คลิปเสียงที่ที่ตัดต่อ ซึ่ง วิธีการหรือว่าแนวคิดเหล่านี้ค่ะเราต้องการที่จะสร้าง ลักษณะของข่าวเรียกว่าบุคลิกข่าวของ Workpoint Today ยังไงท่ามกลาง จริงๆแล้วสื่อออนไลน์ตอนที่เราเราเห็นก่อนหน้านี้นะคะที่บอกโอ้ยใครๆก็เป็นนักข่าวได้แล้วก็มีมี Facebook คุณคิดจะไลฟ์คุณคิดจะพูดอะไรก็ได้หรือแม้กระทั่งใน YouTube ยูทูบเบอร์หรือรายการที่เขาทำรายการข่าวมาบางทีเขาเขาอยากพูดอะไรก็พูดพูดได้ทั้งนั้น แต่ว่าในมุมมองของเอมเองนะคะการทำข่าวออนไลน์ในรูปแบบของ Workpoint Today นะคะที่ที่เราเห็นทั้งการไลฟ์หรือว่าการทำคลิปข่าวเนี่ยเราเรามีเรามีวิธีคิดอย่างไรเพื่อให้ ข่าวของเราเนี่ยออกมาในสไตล์ของเราหรือเรียกง่ายๆว่ามันทำให้เกิดข่าวที่มันมีคุณภาพอะอย่างนี้นะ
เป็นแบบของเรานะ คำนี้สำคัญมากก็คือเป็นแบบของเรา เพราะว่าในยุคออนไลน์เนี่ยโอ้โหคนมันผลิตเยอะไปหมด เอาแค่เป็นแบบของเราเนี่ยบางทียังไม่ถูกใจคนดูเลย แล้วให้เราไปเป็นแบบคนอื่นเนี่ยยิ่งฝืนตัวเองเข้าไปใหญ่ แต่ขอเริ่มต้นเรื่องนี้เล่าจากเรื่องที่เราสองคนผ่านประสบการณ์มาก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะไปตบเข้าเรื่องนี้ เออเอ็มกับพี่แอมเนี่ยเคยใช้เวลาอยู่ด้วยกันเต็มๆเนี่ยประมาณสักสิบวันได้เนาะที่ไปแอฟริกาแล้วเป็นเรื่องที่ประทับใจมากจนถึงทุกวันนี้ ตอนนั้นเนี่ยก่อนไปแอฟริกากันเนี่ยก็คือ เราไปกับหน่วยงาน เอ็น จี โอ อันนึงเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าเอ็มเราเป็นผู้ชายใช่ไหมผู้ชาย อายุก็น้อยกว่าเออแบบว่าหนุ่มแน่นนะเอ็มฝากดูแลพี่แยมด้วย ได้พี่เดี๋ยวผมดูแลพี่แยม
ฉันเป็นผู้หญิงคนเดียวไปประเทศแคเมรูนนะคะ
เออ ไปแคเมรูนโอ้โห ไปแบบดุกบุกป่าฝ่าดงไปดูช้าง เราก็ได้พี่เดี๋ยวผมดูแลเอง แรก ๆ ขึ้นขึ้นมาพี่เดี๋ยวผมดูแลพี่ให้ครับมีอะไร ผ่านไปสองวันเชียแม่งพี่แยมแม่งดูแลกูวะ <laughs> พี่แยม คือหมดแรงแล้วหมดแรง โอ้ยนั่งรถหมดแรงเป็นลม แต่จะกลับมาเรื่องนี้ ผมผ่านเหตุการณ์นั้นนะผ่านมาสิบปีแล้ว พี่แยมก็ยังมี energy แบบว่าทุกวันนี้ม็อบเมิบอะผมไม่มีแรงไปแบบเหมือนพี่แล้วอะเหมือนแบบว่า โอ้โหพี่ผมแม่งไปม็อบได้สักสี่ห้าชั่วโมงเนี้ยก็มึนหัวแล้วว่ามันต้องกลับมาเขียนแล้วอยากมาอยากมาตกผลึกแล้วว่าอยากจะเขียนอะไรบ้าง แต่ว่าพี่แยมเหมือน identity ก็คือ reporter เป็นนักข่าวไปไลฟ์ในพื้นที่อะไรเงี้ยซึ่งเราเนี่ยคือคนเราไม่เหมือนกันไม่ได้มีใครผิดถูก ไม่ได้มีใครแบบอะไรอย่างไงด้วยนะ มันก็แค่แตกต่างกันพี่แยมมี energy เราแบบหมดแรงแต่ว่าเรา nature อย่างคือเราก็ชอบอ่านอ่านหนังสือคือเหมือนว่าพอหมดแรงปุ๊บกลับมาบ้านอาบน้ำพักผ่อนเสร็จปุ๊บเราก็อยากอ่านหนังสืออืมแล้วก็ อยากมีเวลามาตกผลึกเก็บแถวสองศัพท์ในทีม เอ็มจะใช้ก็คือเก็บแถวสองเพราะว่าความจริง Workpoint Today เนี่ย คนอาจจะมองว่าเล็กหรือใหญ่อะไรไม่รู้นะ แต่ว่าเราไม่ได้มีนักข่าวมากพอที่จะไปทำทุกข่าว ทุกวันนี้แม้กระทั่งหมายข่าว พี อาร์ เนี่ยเชิญมายังไปได้ไม่ครบเลย ยังไม่นับเหตุการณ์ต่างๆ ที่แบบ สำนักข่าวใหญ่ๆ ที่เขามีนักข่าวแบบสองร้อยคนน่ะเขาส่งไปได้ทุกที่ใช่ไหมผมว่าอันนี้หัวอกเดียวกัน มันไม่มีคนไปได้หมด พอเก็บไปได้หมดไม่ได้ปุ๊บมันก็ต้องเก็บแถวสองเก็บแถวสองก็คือว่า พอเหตุการณ์ผ่านไปปุ๊บตอนเหตุการณ์เกิดขึ้นเราปล่อยไปก่อนให้คนรายงานไปก่อน แล้วเราค่อยมาวิเคราะห์ เราค่อยหาผู้เชี่ยวชาญมาแบบปิดท้ายเอา หรือว่าทำคลิปสรุปเอา ให้ฝึกฝีมือเราให้ทำยังไงให้คนเข้าใจเออทำคลิป TikTok เรียนรู้เรื่องอัลกอริทึมเรียนรู้เรื่องแพลตฟอร์ม ฝึกทักษะ อันนี้ก็คือ Workpoint Today ในสิ่งในเรื่องของโลกทักษะที่เราทำ อีกด้านหนึ่งก็คือ identity เนี่ยอย่างหนึ่งที่เราเหมือนกันก็คือเป็นนักข่าว เอ็มก็เป็นนักข่าว แล้วก็ ถ้าถอยออกมาเนี่ย เรามอง position สำนักข่าวคืออะไร สำนักข่าวเนี่ยมันมีอยู่ในสังคมก็เพื่อกำหนดวาระ ก็เพื่อตั้งคำถามกับผู้มีอำนาจ ก็เพื่อกำหนดช่วยชี้ว่าเออให้สังคมนั้นมองเห็นในเรื่องไหนดี ช่วยพัฒนาสังคมจะว่าก็ได้อย่างนั้นก็ได้ สามสี่ เรื่องนี้เราก็มาดูว่าเออแล้วทำยังไงเราจะตอบโจทย์เรื่องนี้จะตอบโจทย์เรื่องนี้ เรา สุดท้ายนะเอ็มทำมา สามสี่ ปีก็มีแบบล้มลุกคลุกคลานมีสับสนบ้าง แต่ว่าถึงวันนี้ คำตอบของเราก็คืออยากพัฒนานักข่าว อย่างน้อยเราได้เด็กจบใหม่มา หรือว่าคนทำงานมาแล้วก็ตามเนี่ยเราเอ็มจะถามเลยว่าจะอยู่กับพี่นานไหมเราเราให้ความสำคัญเรื่องนี้มาก เพราะอะไรเพราะว่า เราใช้เวลา invest กับกับคนพวกนี้เยอะมากคำว่า invest ก็คือ เงินทองส่วนหนึ่ง อุปกรณ์ส่วนหนึ่ง แต่สิ่งสำคัญคือเวลา เราอยากรู้ว่าเขาอินกับเรื่องอะไร อยากรู้ว่าเขาอยากเติบโตไปเป็นใคร ซึ่งการมาเป็นนักข่าวเนี่ยมันทำมันเปิดโอกาสให้เขาได้ทำสิ่งนั้น แล้วมันจะโยงไปที่คำว่า expertise ก็คือแต่ละแต่ละคนในทีมเอ็มอ่ะก็จะก็จะฟูมฟักเลยว่าคนนี้ human rights คนนี้อ่ะอย่างเช่นน้องน้องคนหนึ่งชื่อพลอยวศินีพี่พี่แยมน่าจะลงพื้นที่ดูแลเจ้าพลอยมา เจ้าพลอยมาสัมภาษณ์วันแรกบอกว่าพี่หนูลูกอีสาน แม่หนูเป็นคนอีสาน แม่หนูเป็นชาวไร่ชาวนา หนูแค่มีความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นสื่อมวลชนที่ได้พัฒนาแรงงานอีสาน อ่ะเท่านี้เรารับเลย รับปุ๊บอ่ะมึงเก่งด้วยจบอักษรเกียรตินิยม แสดงว่ามึงมีของอ่ะเข้ามาปุ๊บเรา train train เขาแบบ อ่ะ you ทำงานกับหน่วยงาน เอ็น จี โอ นะ you ทำงานกับแรงงานนะ you ทำงานกับภาคสังคมการเมืองนะ ส่วนที่ไกด์เราสิ่งที่เราไกด์น้องได้ก็คือว่าเอ้ยสิ่งนี้ทำสิสิ่งนี้ไม่ทำสิไปอ่านหนังสือเล่มนี้สิอ่ะคุยกับคนนี้สิพี่คนนี้ดีนะ อันนี้คือคือการพัฒนาคนขึ้นมาเป็นแบบ Workpoint Today แล้วเราก็จะมีคนแบบนี้คนนี้เรื่อง human rights เรื่องแรงงาน บางคนก็เรื่องสุขภาพ บางคนก็เรื่องธุรกิจ บางคนเรื่องการตลาดอะไรเงี้ยนี่คือ identity ของเราแบบที่แบบที่เงื่อนไขเราเป็นแบบนี้เรามีนักข่าวอยู่ สิบห้า คนน่ะเราก็เลยทำแบบนี้ ฮะ
นั่นก็สำคัญตรงที่ว่าโอเคในตัวรูปแบบของการรายงานที่เราอาจจะเห็นได้ว่าในการทำข่าวออนไลน์มันก็จะมีลักษณะของข่าวที่เป็นเขียนของ feature ที่เป็นบทความนะคะหรือ ข่าวที่มีภาพนิ่งประกอบนะคะหรือการไลฟ์สดแบบที่ Reporter ทำซึ่ง Workpoint Today ก็มีในเหตุการณ์สำคัญเราก็ต้องนักข่าวก็ต้องรายงานสดได้นะคะสามก็คือว่าเรื่องของการทำคลิปวิดีโอนะแต่สิ่งที่ทางเอ็มนะคะรวมถึง The Reporters น่าจะเหมือนกันที่เราเน้นก็คือว่าเราต้องสร้าง ตัวตนของความเป็นนักข่าวนะให้ให้แต่ละคนรู้ว่า คุณมาเป็นนักข่าวมาทำข่าวเนี่ยคุณอาจจะถนัดทางด้านไหนชื่นชอบงานแบบไหนเพราะอันนี้คือสำคัญมันมันจะทำให้เวลาเขาไปทำงานเนี่ยมันเกิดความรู้นะพี่ก็จะเน้นเหมือนกันว่า นอกจากการสอนเทคนิคของการเปิดหน้ารายงานสดแล้วเนี่ยนะคะซึ่งเราก็จะใช้ความเป็นทีวีสมัยก่อนนี่แหละพี่เอาความรูปแบบของการทำรายงานสดในทีวีมาสอนน้องๆว่าต่อให้คุณอยู่ในออนไลน์บางครั้งคุณอาจจะใช้ภาษาแบบคุยง่ายๆแต่คุณต้องเวลาเปิดหน้าคุณต้องใช้แบบแพลตฟอร์มแบบเหมือนขับบันีรายงานอยู่ในข่าวสามมิตินะแบบรายงานสดค่ะคุณกิติคะขณะนี้ดิฉันอยู่ที่ บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยพี่ก็จะสอนน้องทุกคนว่าคุณต้องมี format แบบนี้นะ เช่นพูดมาในในในไลฟ์ต่อให้ ทำหน้าเซลฟี่คุยกับตัวเองก็จะบอกค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้ดิฉันอยู่ที่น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 ี่แล้วลงท้ายด้วยชื่อ ฐปณีย์ เอียดศรีไชย The Reporters รายงานเพื่อบอกคนดูว่าคนที่กำลังรายงานอยู่เนี่ยฉันชื่อนี้ฉันเป็นคนนี้ในการรายงานข่าวเพราะมันหมายถึงว่าความน่าเชื่อถือที่คนจะจดจำว่านักข่าวคนนี้รายงานข่าวเรื่องนี้แล้ว เขาไปทำเรื่องนี้แล้วก็บวกกับที่ Workpoint Today พยายามที่จะหา identity ของน้องว่าน้องคนไหนสนใจเรื่องอะไรอย่างพลอยทำเรื่องสิทธิมนุษยชนจนเกิดภาพจำว่าเออนี่นะพลอยเขาทำเรื่องสิทธิมนุษยชนก็เหมือนกับที่พี่เคยเคยทำแล้วก็คนก็เกิดภาพจำว่าฐปณีย์เรื่องค้ามนุษย์เรื่องสิทธิมนุษยชนพี่ก็เลยพยายามที่จะปลูกฝังน้องๆเนี่ยให้ให้ให้เขารู้สึกว่าเออเขาเชี่ยวชาญเรื่องอะไรแล้วเขาไปทำเรื่องนั้นแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นคนรายงานเรื่องนี้มันหมายถึงภาพจำที่คนจะจำได้ว่า คนนี้รายงานเรื่องเกี่ยวกับการค้ามนุษย์แล้วมันจะเกิดความน่าเชื่อถือความน่าเชื่อถือนี่สำคัญเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้คนมาตัดสินใจว่าต่อไปเขาจะเลือกดูเรา เวลามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแน่นอนคนก็จะเลือกว่าอ๋อถ้าชื่อชื่อด้วยนภจักรจาก Workpoint Today ฐปณีย์ เอียดศรีไชยจาก TheReporters หนึ่งคนก็เชื่อไปไปแล้วว่านั่นคือความน่าเชื่อถือของข่าวซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นเรื่องสำคัญนะคะแล้วก็ไอ้ไอ้ประเด็นเรื่องของความแตกต่างของสื่อออนไลน์ที่เอ็มพยายามที่จะย้ำว่าการสร้างตัวตนมันคือเรื่องสำคัญดังนั้นมีข้อแนะนำอะไรสำหรับคนที่ทำสื่อออนไลน์ว่าถ้าอยากที่จะ มาผลิตสื่อออนไลน์ในสิ่งที่คุณต้องมีนะคะนอกเหนือจากเราพยายามที่จะสร้างรูปแบบแบบตัวตนของเราแล้วค่ะเชิญค่ะ
ครับก็ยกตัว T มาแล้วกันเอ็มจะใช้อธิบายน้องบ่อย คือทำข่าวเนี่ยมันก็ต้องมีตัว T ตัว T มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมตัว T ใช่ไหมไอ้ตัว T ฐานบนเนี่ยทำข่าวเนี่ยยังไงก็ต้องรู้รอบ ก็ต้องรู้หมดแหละ นายกเมื่อวานนายกอังกฤษคนใหม่นะวันนี้เกิดเหตุที่ชายแดนใต้ มันต้องรู้หมดแหละ ทีมชาติไทยเราชนะฟุตบอลเป็นยังไง คือรู้ข่าว อันนี้คือต้องรู้รอบ แต่ว่าทีที่เป็นด้านลึกเนี่ยก็คือเราต้องมีทางที่เราเก่งและถนัดและอินที่สุดในเรื่องนั้น แล้วเราใช้เวลาสำหรับเอ็มก็คือว่าเอาจริงนะมนุษย์อย่างเราเราเนี่ยไม่มี ไม่รู้เหมือนกันว่ายุคอนาคตจะเป็นยังไงเนาะยุคยุคที่เด็กๆเขาเรียกร้อง work life balance อะไรเงี้ยแต่อย่างเราเนี่ย ไม่มีการแบ่งเลยว่ามันทำงานตอนไหนทำงาน คือเวลาคนถามนะเอ็มเลิกงานกี่โมงตอบยากมากเลย เริ่มกี่โมงเราไม่ได้บอกว่าเราแบบขยันเป็นแบบม้านะ แต่ว่าบางทีเราก็อ้าวไม่มีข่าวก็เราก็นั่งพักผ่อนดูบอลไป เพราะฉะนั้น ไอ้ช่วงเวลาทำงานที่แบบ extra hour นอกเหนือจาก เเวลาที่ลงไปทำข่าวเนี่ย เวลาก่อนนอน เวลารถติดแล้ว เปิดพอดแคสต์ฟังเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ เป็น extra มันพิเศษกว่าที่คนอื่นเขามี คุณอยากฟังเรื่องอะไร บางคนพอว่างปุ๊บชอบฟัง เรื่องของ K-pop บางคนชอบฟังเรื่องอนาคตของการทำงาน Future of Work บางคนชอบฟังเรื่องสิ่งแวดล้อม พวกนี้มันคือ expertise ที่เขาอยากพัฒนา เราสร้างว่าเออคุณควรจะพัฒนาไปด้านด้านนี้นะพอคุณมีความรู้มากขึ้นเนี่ย เวลาคุณไปทำงานกับหน่วยงาน เอ็น จี โอ ทำงานกับองค์กร corporate บริษัทต่างๆ คุณจะมีเรื่องไปตอบเขาได้ เออไม่ใช่แบบความจริงพูดจริงนะ แบบว่าโดย โดยตำแหน่ง position ของสำนักข่าวที่มีใน <coughs> ในสังคมอะบางทีก็ต้องกล้าตั้งคำถามบางทีเราก็ต้องมีความรู้ในการแบบเอ๊ะพี่พี่ถามนักการเมืองผู้มีอำนาจมาเขาพูดสิ่งนี้มาเราต้องรู้ทันว่าเอ๊ะความความจริงมันไม่ใช่อย่างนี้ซึ่งการที่จะมีความรู้ตรงนั้นน่ะมันก็ต้อง ต้องลงแรงฝั่งน้องๆนักข่าวก็ต้องเอออ่านหนังสืออยากรู้อยากเป็นนักข่าวด้านสิ่งแวดล้อมที่เก่งก็ต้องรู้เรื่องเคมีชีวะต่างๆมันประกอบรวมกันเออมันมันคู่ขนานกันไปอย่างอย่างพี่แยมแน่ๆคือโหการเมืองนี่คือลึกด้านสิทธิมนุษยชนอ่ะลึกใช่ไหมสิ่งแวดล้อมพี่ก็ได้ลึกแต่ว่าโอเคอ้าว เราอาจจะแลกมากับอายุงาน
ใช่
อ่า
ประสบการณ์แล้วก็สิ่งทุกต่างๆที่เอมพูดมาแหละคือพี่ก็ต้องฝึกฝนทุกเรื่องเหมือนเป็นนักข่าวเราจริงๆตั้งแต่สมัยเราทำข่าวเหตุการณ์เนาะเอม
อืม
เราเจอเหตุการณ์อะไรใหม่ๆทุกวันเราก็ต้องเรียนรู้กับมันเรื่องใหม่ๆทุกวันเช่นเดียวกันนะตรงความรู้นี่สำคัญมากๆพี่อาจจะบอกโอ้ประสบการณ์มันมากหลายปีมันเลยทำให้รู้สึกว่า
ใช่ อืม
expert ในหลายๆด้านแต่จริงๆแล้วสำหรับน้องๆที่เริ่มต้นที่เอมแนะนำนี่คือถูกต้องเลยต้องหาความรู้ในเรื่องที่เราสนใจทุกๆเรื่อง
อืมใช่ ขอยกตัวอย่างนิดนึง ผมว่าพี่น่าจะเหมือนกันพอเป็นผู้บริหารปุ๊บจะเห็นน้องนักข่าวหลายแบบ แต่สมมตินะเอาง่ายๆเลยยกตัวอย่างพามาเดินมาดูห้องเนี้ย นักข่าวประเภทแรกบอก สมมติเราส่งหมายไปเอ้ยไปดูที่นี่สิไปดูห้องนี้เอเชียใช่ไหมปุ๊บ กลับมาบอกพี่ไม่มีอะไรเลยห้องโล่งไม่มีอะไรเลย ไก่คนมาถึงแบบวิเคราะห์ธุรกิจได้เลยพี่แอร์เอเชีย
อันนี้เขาเอเชียอะคาเดมี่นะคะนี่ห้องห้องประชุมใหญ่ของเขา
เออเอเชียอะคาเดมี่เพิ่งเขาเพิ่งเปิดโรงเออเป็นแบบ ศูนย์การเรียนรู้อลังการมากเลยพี่แต่มันน่าสนใจมากเลยพี่เพราะว่า แผนเนี้ยมันเปิดตอนก่อนโควิดแล้วหลังจากนั้นเนี่ยธุรกิจการบินมันได้รับผลกระทบเพราะฉะนั้นนี่คือความท้าทายนี่คือนี่คือความแตกต่างยกตัวอย่างอีกอันนึงเวลาดูฟุตบอลเนี่ย ชอบดูฟุตบอลใช่ไหมเวลาดูฟุตบอลปุ๊บกล้องมันจะแพนจับไปที่สนามที่ stadium มันจะมีนักพากย์สองแบบแบบแรกก็จะบอกได้แค่ว่าที่นี่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับคนจุ เจาะคนดู เจ็ดหมื่น คน นักพากย์คนที่สองจะบอกได้เลยว่า นี่คือภรรยาของโรนัลโด เมื่อคืนนี้เพิ่งมีข่าวว่าตั้งท้องเพราะฉะนั้นนัดนี้เนี่ยโรนัลโดเนี่ย น่าจะแสดงผลงานอย่างที่สุดอันนี้คือความลึกที่เอาไว้แบบบอกน้องๆว่าเห็นไหม อยากเป็นแบบหนึ่งหรือแบบสองถ้าอยากเป็นแบบสองอยู่ต้องอ่านเยอะๆต้องเสพข้อมูลเยอะๆ
ใช่ค่ะและนี่ก็เป็นสิ่งที่แบบเวลาพี่ก็จะสอนน้องๆมาตั้งแต่ยุคสมัยอยู่ ไอ ที วี เลยนะว่า ครูของเราสอนมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยความแตกต่างเวลานักข่าวเนี่ยสมมติว่านักข่าวสิบคนเนี่ยมาทำข่าวในที่เดียวกันแบบที่เอ็มอธิบายแต่ว่าจะไม่มีทางที่จะเขียนออกมาเหมือนกันและเพราะเราคนละลายมือไอ้แค่ลายมือไม่ว่านะความรู้ที่เรามีมันจะทำให้เราเนี่ยเขียนออกมาเนี่ยได้ต่างจากคนอื่นซึ่งตรงนี้แหละคือสิ่งสำคัญนะคะดังนั้นค่ะสื่อออนไลน์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการรายงานสดหรือการรายงานข่าวของสื่อออนไลน์ที่วันนี้เราพูดคุยกับคุณนภจักรนะคะ การรายงานสด มันอาจจะฝึกฝนกันได้นะคะบุคลิกท่าทางการพูด คุณอยากจะเป็นแบบฐปณีย์คุณอยากจะเป็นแบบคุณกิตติ คุณอยากจะเป็นแบบคุณนพจักรคุณสามารถฝึกฝนได้ค่ะ แต่การที่รายงานแล้วมันจะทำให้คนสนใจหรือติดตามหรือเชื่อถือคุณมากแค่ไหน นั่นขึ้นอยู่กับความรู้นะคะเอมเน้นว่าเราต้องหาความรู้ในเรื่องที่เราจะรายงานฝึกฝนมัน แล้วมันจะทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นนะคะแล้วก็ข่าวของเราก็จะแตกต่างจากข่าวอื่นๆ ท่ามกลางการแข่งขันแหละในสื่อออนไลน์ แต่แน่นอนการที่ทุกคนพยายามที่จะทำเรื่องเหล่านี้จากความรู้ที่คนมีผลที่จะได้รับก็คือประชาชนนั่นแหละที่จะได้ข่าวสารที่มีคุณภาพ แล้วก็อาจจะหลากหลายนะคะแล้วก็สังคมเองแหละที่จะได้รับประโยชน์นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนพศักดิ์อัตนนท์นะคะ
ขอบคุณพี่แยมมากครับ
บรรณาธิการบริหาร Workpoint Today มากๆนะคะ
ไว้ไปลุยกันต่อนะพี่
มาร่วม ใช่ค่ะ มาร่วมพูดคุยกันนะคะ อย่าลืมนะคะ สื่อออนไลน์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ โดย TheReporters และกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์วันนี้ขอขอบคุณคุณนพจักรค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่แยมครับ
ดิฉันฐปณีย์ เอียดศรีไชย TheReporters รายงานค่ะ